สมเด็จพระราชินีศรีสยาม เกริกพระนามพระบุญญา สง่าศรี ทรงเคียงข้างสามิภักดิ์ องค์จักรี คู่พระบารมีราชาสยามิน ทรงเมตตา มหาชน ชาวสยาม ประชาชน ทุกเขตคาม ทั่วทุกถิ่น น้ำพระทัยดังสายฝน หลั่งริน ชุบชีวินประชาไทยให้เบิกบาน สามมิถุนายน เฉลิมพระชนมพรรษา ปวงเทวา ปกปรีเปรมเกษมสาร ถวายพระพร ทั่วแห่งหน มงคลการ ชนมายุ ยิ่งยืนนานนิรันดร อภิวัน พระมิ่งขวัญกษัตรา ทุกทิสา ช่วยราชกิจ อดิศร สำราญพระ ราชหฤทัยไร้นิวรณ์ เกริกกำจร พระเกียรติคุณ หนุนเนื่องเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวพรประภัย กาญจนรินทร์ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พร้อมด้วยกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ